ก็หำ
สองแปด
บอกเลขพ่อ
สองแปด
อ่า
สองแปดเขาบอกสองแปดไม่ได้ออกสองแปดเด้
บ่มันมันบอกมันบอกหกว่ามันบอกอันสองอัน
ฮะ โอ้มันบอกเลขบอกมันถือเลขนะ
แปดหก เออ
เอ้า
ตอนน้อยๆมันก็บอกถือหลายเที่ยอยู่
บ่
มันบอกถือเที่ยละสามตัว
เอ้า บ่
อือ
มันนี่ถือเท่าไหร่มื้อนี้
ถือกันร้อยหนึ่งกับห้าสิบบาท
ถูกร้อยหนึ่งกับห้าสิบบาทร้อยคูณร้อยบ่
บ่ร้อยคูณห้าสิบ
ร้อยคูณห้าสิบ
เออ
ได้ห้าหมื่นกว่า
เออ
สองตัวได้ซื้อบ่บัดนี้
สองตัวเพิ่นบ่ขาย
เขาบ่ขายให้
ได้ซื้อสามตัว
โอ้ซื้อตัวใด
สองแปดหก
สองแปดหก คือบอกแม่นแท้คือว่าบอกยายบอกตู้นี่ ฮะ
ซื้อไว้แต่วันที่ห้าพุ่นเด้
ซื้อไว้แต่วันที่ห้า
เออบาดนี้
ปาด
เลขกันหกแปดแปดหกก็สิบ่ได้หั่นตู้เสียงเราเหมาหมดเลยบ่ได้
ดวง แปดหกน่ะเพิ่นซื้อน้ำไผลุงเสง
ตู้เสียงบัดซื้อวันที่หนึ่งอันนี้มาซื้อวันที่ห้า
เออ เอ้า ลุงเสงซื้อวันที่หนึ่งตอนใด
เราซื้อ
มื้อเลขออกน่ะ
เราซื้อเราซื้อ
ซื้อมื้อเลขออกเลยบ่
เออยายหน้าเราขายบ่หลาย
เอ้า เลขออกปุ๊บแล้วก็ซื้อปั๊บบ่
อ่า
เออได้ไปสัมภาษณ์เล่าอยู่อันนั้นมื้องานโดนตะปูเพิ่นเอาจ้างดนตรีมางาน
อ๋ออันนั้นซื้อเราซื้อก่อนแล้ว
นั่นแหละเพิ่นว่าเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นว่า
อ่า อ่า
ซื้อได้อยู่บ่ได้อยู่ซื้ออยู่ปาจีนเพิ่นว่าอยู่บ้านเฮาเพิ่นก็เหมาแม่นบ่
เออหมองมันยาหน้าเหมือนกระสันก็ได้มันยาหน้าตัว
ปาด แม่นาก็ขายให้อยู่หกแปดเจ็ดนั่นน่ะแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดก็เอาให้
โอ้
ก็ว่ามันเลขเขาเจ้ากันก็บ่สนใจบ่มัก
เราอั่นมันสองตัวบ่ได้ได้แต่สามตัว
ปาดดีใจนำ
บาดนี้โทรโทรไปซื้ออันโทรไปซื้อน้ำมันอยู่สาแก้วก็บ่ได้
<laughs> เพิ่น งวดหน้าบอกอีกเด้อบอกยายแหน่เด้อบอกพองโลดเดี๋ยวยายมาถามน้ำพอง
มันนั่น
มัน มันมันคือบอก
จักจะมันคือจังไดมันจังบอก
อืม
งาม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 
ตั้งตั้งตั้งแต่มันเข้าศูนย์นั่นมันบอกแม่นเทียละสามตัว
บ่ บ่ถูกบ่
แม่ บอกถือแต่ว่าแม่นบ่ซื้ออีจิบมันน่ะ
โอ้
มันบอก
ดีแล้วล่ะหำให้พ่อมีอยากมีกินนำเนาะพ่อสิได้มีเงินเนาะ เออหน้าก็แห้งแล้ง
เอาก็บอกแล้วนากาฝันเก่งนะ
อืม
บ่หน้าฝันเก่ง งวดหน้าบอกอีกเด้อลูกเด้อ
ครับ
บอกได้ถือหลายๆยายถือนำ สิได้กินขนม โอ้เนาะดีแล้วล่ะเนาะ
ยัน
วิดทุกข์วิดยากจักหน่อย
บาดนี้อ่าบาดนี้บาดนี้มื้อวานนี่อั่นยายเถียนกับอันลูกไผ่ก็มาคืนเนี่ย
หกแปด
กับกับอีม่อน
หกแปด
อ่ากับหาสอง
เออพากันจ้าละวันกันเมื่อคืนนี้โจงเจงโจงเจง
อ่า บ่อันนี้เรามาเมื่อวานนี่อั่นยายเถียนมาเอามาคืนเมื่อวานนี่
หาคืนเลข อืม โอ้ยบ่บ่ได้ บ่ได้หยังเดือนได้เลขมาหาสามบ่ยอมบอกศูนย์ใจหายอยู่นี่น่ะ มันก็ได้หลายแสนอยู่แล้ว อืม มันข่อยค่าเฮ็ดงานอยู่ข่อยบ่ได้สนใจเพิ่นก็ส่วนเซียนซื้อกันอยู่น่ะ ก็ค่าเฮ็ดแต่งานเอาไปถามลุงเสงเพิ่นสิได้จักหมื่นโอ้ยดีใจนำเนาะผู้ถือก็ได้งวดหน้ากันมันบอกบอกแน่เด้อ โอ้ย
สิมาบอกข่อยนี่แหม
บ่ โอ้พอดีได้ได้ แก้จน ได้แก้จนวิตทุกข์วิตยากอยู่ โอ้ย ไปพหัสไปถามลุงเสียงเพิ่นได้จักหมื่น หาคนถือเลข
เจ้จ้อ
ให้เราถือเลข
ลุงเสียงแม่อยู่ไส
โอ้
เก้าเก้า
เราถือสิ
เอาแล้วซื้อหกแปดกับสองแปดแม่มือเฮ็ดข้าวแล้ว
เออ
เราอยู่ไส
ไปทำงานนั่นอยู่หน้าตู้เตย
น่าตุเตยติ
เราถืออยู่อีหลีนล่ะ
เก้าเก้าแปดสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเราเบิ่ง มาหาสร้าง ท่านผู้ชมถูกหลายบ่ คือเฮ็ดนาเศร้าแท้
ว่ามัน
ฮะ
เรียกเขาคืนเบิด
เอาเขามาคืนที่ที่ว่าซื้อได้นั่นน่ะ โอ้
บ่เป็นท่าดอก
ป่านนั้นว่าซื้อได้แล้วเนาะ
ซื้อได้อยู่แต่เขาเจ้าคืนหมดแล้วก็เลยบ่มาน
ได้หลายเป็นได้บัดนี้
ก็จะใส่แต่สักสามสี่หมื่นนี่แหละเหลือ
ได้อยู่เด้นั่นเนาะ
เลขโต๊ด
ได้น้ำบานเฮาที่เขาเจ้าขายแล้วก็เต็มเนาะ
เออ
ขายแล้วก็เขาเจ้าก็เต็ม อืมแต่ทางอื่นแต่ทางว่าทางไกลไปซื้อบ่ได้แม่นบ่
ได้อยู่ลูกเต้าเขาก็ซื้อได้อยู่ข้างไกลคน
บ่ที่จะว่าซื้อไว้อยู่ปาจีนนะ ได้บ่
ได้อยู่
อ๋อ โอ้ ก็ใครอยู่ได้พอแก่ทุน
อืม
พอทุนขึ้นมาอยู่เด้ อันนี้เราบ่ได้
เป็นท่าอยู่บ้านหวยกระมืออยู่บ้านเพิ่นคืนเบิดแล้ว
คันแม่นบ่คืนนี่เนาะ สิได้หลายเด้อเนาะ
ประมาณนี้ดอกก็สามสี่แสนนี่แหละมันเขาเจ้าเขาเจ้ามือเขาเจ้าคืนเบิด
เป็นหายเนาะเจ้ามือนี่
อืม
เป็นแต่จมถดาอยู่เด้ เอาพี่แต่สิเอาเฮา
อืมแล้วพ่อถือเขาเจ้าก็คืน
คันแม่นบ่คืนได้หลายแสนเนาะ
อืม
ก็สิได้แต่ทึนตัวสองสามหมื่นสี่หมื่นเนาะ
เออก็
อาตา
ก็โหอยู่ตัวซื้อเลขระดับนี้
ว้ายแต่ข่อยยังเบิดตั้งสามหมื่นกว่า โอ้ยบ่อยากเว้าดอกศูนย์ในเดือนสกาวนี่มันได้เงินเลขหาสามมาบ่บอกแม่แหม
อ๋อก็ได้ยินว่าได้เฮ็ดหาสามหันเลขปันเจ้าของคือบ่ แบ่งปันหมู
ไผ
เดือนสกาวอันแล้ว
เอาเพิ่นก็บอกอยู่ดิ บอกสายๆเออบอกอยู่แต่ว่าบ่ได้สนใจค่าแต่เฮ็ดงาน
ก็ว่าก็บ่บอกแม่เจ้า
เพิ่นก็บ่บอกตรงๆน่ะ เพิ่นก็เอิ้นนั่นเจ้ามือไปเฮียนมันก็พากันซื้อยึงยังยึงยังก็บ่ได้สนใจ ก็ค่าแต่อัน ไอ้นั่นค่าแต่แพ็คของ ก็บ่ได้ไปส่องเบิ่งเพิ่นซ้ำว่าเพิ่นซื้อตัวใดแน่ โอ้ยน่ะแม่มาซื้อแม่ก็บ่ว่า ปู่เพิ่นไลน์มาบอกอีกก็บ่ว่าเด้ซั่นก็สิได้อยู่ถูกเบิด เออแม่ป้าก็ถูกพ่อลุงก็ถูก
พุ่นละ
งวดนี้ได้แล้วไป
ยัง
ก็สิบ่ได้ตอมบ่แต่ก่อนก็ได้ตอม
ต้องรอ
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
มื้ออื่น
มื้ออื่นมื้อฮื้อติเอาถ้าฟังเนาะโอ้คนเบิ่งดีตัวเป็น เป็นแสนเนาะ แสนกว่าคันซื้อได้คนสิถูกนำหลายอยู่เดะ จะว่าบ่ คันซื้อได้คนสิถูกนำหลาย อันอันเรือนผู้ใดนี่แหม
เงื่อนพี่น้องทั้งกรุงเทพเพิ่นมาสร้างใหม่
ฮะ ผู้ใดล่ะเรือนไผ
เงื่อนตะตุย
อ๋อ
ตุยมาตุกอง
ตุ้ยอ๋อนี่บ่เอาดินนี่เพิ่นดินเพิ่นบ่
เออ ดินเพิ่นซื้อ
บ่
ของยายอั่น
อ๋อ
ลูกพินนะ
ป๊าดสิเบิดจักแสนจักล้านล่ะนี่ งบจักแสนล่ะนี่
ยังบ่ฮู้นำเพิ่นดอกว่า
อ๋อส่ำนี้ก็งามเลยเนาะ
บ่ไปท่าดอกได้เลขก็บ่ได้เงิน
อ๋อ ได้เลขก็บ่ได้เงินคือกันนั่นล่ะ
เออ
เพราะว่ามัน มีแต่ขืนเนาะได้ก็ได้แต่ทุนดีบ่ดีบ่ถึงทุนพร้อม
ได้แต่ทื่นทื่น
อ๋อ โอ้เรือนงามเนาะ
อืม
เฮ็ดจักมื้อจักเดือนล่ะนี่
มันเฮ็ดได้ประมาณสองหรือสามเดือนนี่แหละ มาผมบ่หลายเพิ่น
ฮะ คือคือผ่านมาดูอยู่บ่ได้เหลียวเบิ่งบ่ข้าแต่ขี่รถเสิร์ชหน้าเสิร์ชหลัง ส่งเด็กน้อยนักเรียนคุมื้อก็บ่ทันเห็น
โอ้ยมันเอาจัดการอยู่หรือเปล่านะ
จัดการหยังไปฆ่าเจ้ามือพุ่น
อย่าขาเจ้ามือบ่เจ้ามือคืนเบิดแล้ว
เออ ฆ่า
ว่าแล้วอัน
ฆ่าเจ้ามือถิ่มโลด
น่าเสียแม่ไม่บาดอีกวะ
ถูกหยังถูกแต่เดือนน่ะแล้วมันบ่บอกแม่ห้าสามเลขบ่กันซ้ำ
บอก
เออ มันซื้อได้หลายแสนเลยเดือน
บอก
บ่บอกแม่
เออมันเอามา
ใจร้ายมันอยู่นี่ถูกเบิดซุมแม่ป้าพ่อลุงมันบงซุมเขาหมดได้เด็กน้อยมันบงถูกเบิด
มันบอกเจ้า
บอกแต่ว่าบ่ได้สนใจค่าแต่เฮ็ดงาน
น่าเสียงถึงไรบ่น่าเสียง
ถูกอยู่มันก็ได้แต่ทุนเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้มันมันนักแปดเจ็ดบ่น่ะ
เจ้ามือขืน เจ้ามือขืนค่ะท่านผู้ชม
คือการข่อยก็ซื้อแต่แปดเจ็ดข่อยบ่ได้ซื้อแปดหกเฮ้ยมึงฝันไปเพื่อน
ก็ซื้อแต่แปดเจ็ดคือกันนั่นล่ะ เออ
แปดหกแปดเจ็ดเจ็ดเป็นไทยนี่
อืม
สามมือเลย
เมื่อยใจ เป็นไดคุ้มนี่ ถูกบ่
คืนเลขยังว่าอยู่
ฮะ เออ
หกแปดสองหกสองแปดถือหมดถือยังว่าถือร้อยหนึ่งโต๊ะหั่นน่ะ บาดนี้ก็เลยมาคืนก็เลยบ่ได้ซ้ำนี่
ไปคืน โอ้
บาดนี้ก็หาสามก็ถือหมื่นกว่าพุ่น มันก็ไปน้ำตัวคืนหมดนั่นเด้บักโจ้มันวางสิสิไปหาแม่ฝนอยู่เด้อว่าซั่น
อืม อืม
อันไปหาก็ไปหาตัวเขาก็เลยวางสิ
อืม
บัดนี้ยากหลายคืนหมดซะโจ้
นายแต่มันซื้อเลขบ่ได้เนาะ
อืมซื้อเลขบ่ได้ใจร้ายก็ศูนย์
อืออือ
คืนเลขซ้ำ
อือ
ซุมอันอันซุมซื้อไว้ที่มันถูกก็คืน
คืนคืนเบิดแหม
เออคืนน้ำกัน
เบิด
คืนน้ำกันเบิดแหม
หมด
เอ้ย
ก็จังว่าอั่นเพิ่นว่าให้อู้ย
หกแปดข่อยสร้างยายเขียนไว้ตุละสามหมื่นสี่หมื่นพุ่น
เป็น คอยถือหมดเด้อทั้งบน
ป
บ่ได้
ทั้งล่าง
าด
ซื้อเด้อ
แปดหกหกแปด
ได้แล้วก็มาคืนนี่คันแม่นได้นั่น
เออได้แล้วก็มาคืน
เออแล้วมาคืน
ของข่อยบ่คืน แต่ว่าเขามันจ่ายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บ้านนี้ข่อยก็เอาแล้วตัวรอดแล้วเนาะบ่ดุย
บ่
หกสองแปดเขาก็บ่คืนหกแปดสองเขาก็บ่คืนข่อยก็ได้
เออ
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 บ้านนี้พอดีตื่นมาวันเช้าข่อยมาบ่ดุยเลยว่า โทรมาอีกแล้วเจ็ดเก้าอันอีหยังดอกแกว่า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคืนอืม
ข่อยเออเว้าเว้าบ่ทันฟังซะเออคืนอีกแล้วแม่ทุกคนเออคืนก็คืนหมดว่าซั่นเออคืนรถคืนรถแม่ตู้หลุยก็ว่าคืนก็คืนนำกันตัว
<laughs> พากันคืนผู้นี้
อืม
บ่คืนยังได้ข่อยศูนย์จน
ใจให้
เลขถือหมด
อันนี้แหม่
เออ
ข่อยศูนย์อยู่ไอ้เฮียข่อยซัดเอา
นั่นบินเขาไปทิมไว้เบิ่งนึงหั่นข่อยมาให้เพิ่นเบิ่ง หกแปดสองหกสองแปด
มันตะกา
ห้าสิบคูณห้าสิบสองตัวเลาะเริ่มเป็นร้อยคูณร้อย
มันตะนายเจ้ามือพุ่นเด้
เออ
คันแม่นบ่คืนนี่สิถูก
ถูกหลาย
ก็
ข่อยไล่เบิ่งแล้วของข่อยสองหมื่นสี่ถ้าข่อยได้หั่นน่ะไล่ได้
อืม อืม อืม
เลข
คันคันบ่คืนน่ะ
อืม
เลขบักล้านหันมันมาจันห้า
ตัวใด
สามแปด
ห้าสามแปดเพิ่น
ห้าสามแปดเออได้ยิน
มึงเฮ็ดหกประตู
เลยให้ซื้อหกประตู
ว่าอยู่
เด้อ
อ๋อเออได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
มึงซื้อหกประตู
โทรมาด่ากันแล้ว
ข่อยก็ว่าเอาตัว
อืม
มันก็โทรมาด่าข่อยตัวมึงได้หลายมันได้หลายตายบอกกูคืนเบิดละสันดอกกูซีเรียสแล้วกูก็คืน
บ่
ที่แรกก็
กินเบิด
มันได้บ่ล่ะห้า
บ่ซื้อ
ฮะ
สามก็สิได้ตัวเนาะ
ได้
มันมันกูซื้ออยู่กูซื้อหกประตูว่าสั่นมัน
ซื้อหกประตู
เออ
ว่านั่น
เออ
บัดนี้ แต่ว่ากูซื้อให้น้องกูดอกกูบ่ได้ซื้อเอากูซื้อให้น้องกูมันว่า
งวดหน้าจังถามนำมันใหม่ <laughs>
กูบ่ต้องถามมันโทรมาประจำ
บัดนี้เสียก้อมเพิ่นลงมาเพิ่นเลยมาสู่ข่อยฟัง
บ่ อืม
ฟันเมื่อคืนนี่แปดห้าสามโอ๊ะโอ้ยยังก็สามห้าแปดเลขออกว่าซั่นกับหกห้า
อืม เออว่าอยู่
ข่อยก็เลย เออข่อยก็เลยว่า
ฝันว่าเลขออกหกห้า
ซื้อหกประตูเด้อข่อยเลยว่าจั่งซี้
อืม
มันก็มาเข้าตัวเดียวกันล่ะก็
ข่อยเลยบอกเพิ่นซื้อหกประตูเพิ่นบ่ซื้อข่อยก็เลยไปซื้อ
บ่
เออข่อยเลยไปซื้อ
อ๋อ
บัดนี้ข่อยเลยไปเพิ่มห้าสามอีก
อืม
ก็เลยมาคืน
อ้าว
เอาก็คืนก็ยังว่าคืนหมด
อ๋ออ๋อเพิ่มแล้วแต่ว่าเขาเอาอยู่แต่
เออ
เขาเอาอยู่แต่ว่าเจ้าของซีเรียส
ว่าอันคืน คืนตัวเดียวก็เลยโมโห
เขาคืน เออเขาคืน
เออ เขาคืน
สองห้าห้าสอง หกห้าห้าหกเขาคืนนะวะ
เออ
บัดนี้แปดหกหกแปดเขาบ่คืนดอกเขาให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เอาอยู่ตกลงเอาแล้ว
อืม อืม
บัดมือเช้านี่ซื้อแล้วแกเขาเขามาว่าอีกก็เลยศูนย์ก็เลยคืนหมด
บ่คันยายขวนบ่มาพ้อข่อยเราก็สิบ่คืนดอก
ก็มาพอเว้ย
<laughs> ดวง
เออดวงสร้างวันเถอะ
ดวงนั่นล่ะดวงเจ้าอีแม่เอาแม่หน้าไปเจ้าก็นอนเฝ้าอยู่จังคือบ่ซื้อนำเขา
ฮะ
เอ้ายายหน้ามาอยู่นี่เอาทำแม่หาสาม
ฮะ
ยายหน้ามาเอาอยู่นี่
สามห้าเอาทำแม่เฒ่า
บ่ได้ไปให้บ่ได้ให้ไปเจ
มาคุ้มข่อยเอาข่อยก็ยังบ่เอา
อืม
เดียนหลายปานนั้นคุ้มปะหลุยเอาปะหลุยก็บ่เอาข่อยก็เลยว่าข่อยได้ซื้อแล้วหาตัวข่อยเลยบ่เอา
อืม อืม ซื้อนำแม่นาจักบาทเดือน
ฮะ
เดือนซื้อนำแม่นาตัวใด
จะมันจะบาทเพิ่นได้หมื่นหา
เดือนนำแม่นาน่ะ
เออ เออ ได้หา
อ๋อ
หาสามหมื่นหาได้น้ำมันนั่น
อืม
สองหมื่น
อืมน้ำยาหกแปดดอกนะ
ได้น้ำปลาย่าน่ะ เออหกแปดแปดหกอ่ะ
ไปซื้อสว่างซื้อสว่าง
ยาย
สว่างบ่ฮู้จักนำเพิ่น
ตัวละแสน
ข่อยว่าเลขมันสิออกบนที่หกแปดแปดหก
ตัวละแสน อืม
ข่อยฝันว่ามดแดงกันนั่นยายว่า
ก็ว่าสิออกบน
ด้วยว่าซั่นมึงก็เบิ่งได้เป็นหยังพุ่นน่ะมดแดงขึ้นเนี่ยเราจะขึ้นอยู่ทางไหนยายว่าซั่นพุ่นเดว่าซั่นแล้วก็
อืม เจ้าก็
ข่อยมักแห้งข่อยมัก
ซี้ขึ้นไปมด
เจ้า
มดแดง
แห้ง
บ่ซื้อบ่บัดนี้
ไส้หัวปูนแหมหัวใหญ่ๆ
บ้านเลขที่หกแปดเนาะนี่เนาะ
โอ้ยบ้านเลขที่หกแปด
ข่อยมักแห้งข่อยมักหา
อืม
ข่อยสั่งซื้อน้ำยายเถียนยายเถียนบ่ให้ข่อยซื่อๆได้ล่ะข่อย
สามครับ หาสอง
ออก
มันเขาเจ้า
แล้วบ่ได้
สอง
ว่าหาสองมันดังข่อยก็เลยมักหาสองแห้งหาสามข่อยก็เลยบ่เอาหลายปาน
หกแปดแปดหกนะ
ออกสองแปดหกหรือหกแปด
ใดข่อย อืม
มันสิออกบนเด้อมันเป็นเป็นบนดอกเพราะว่ามันไต่ขึ้นฟ้า
สองแปดหกบ่ ออกแปดหกบ่
สองแปดหก
ข่อยว่า
สองแปดหก
เออเลข รถบักเสียงดอนมันสองหกแปดที่มันฝันน่ะมันโทรมาบอกข่อยซื้อน่ะ
โอ้ยแต้มเดียวหนึ่ง ผิดแต้มเดียวหนึ่งหกแปดไหมหกเจ็ดไหมเนาะ
มันโทร มันโทรมาบอกข่อยว่าแม่ว่าซั่น
หกเจ็ดโอ้สิออกหกเจ็ดนะก็บ่
ผม ผมฝันว่า รถหายว่าซั่นแกว่าบัดนี้ผมเลยไปหา
อืม
ก็มาซื้อหก
กับบักกับบักเติ้นบักเติ้นเลยเห็นก่อน
หกหกก็ว่ามันเบิดหน่อยเด้อ
ลุงเสงก็บ่ได้เขาคืน
ฮะ
ฮะ
ได้ก็สิได้แต่ทึนถึงทึนบ่บุนี่ลุงเสงอะ
ว่าได้สองร้อย
เสงพุ่นไหม
ได้อยู่อันได้
ฮันละ
บ่
อยู่แต่ปั้นว่าแต่บักโจได้กันหายอยู่เท่าไหร่
อืม
หกพัน
หกพันเก้า
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าบาท
แสดงว่าบ่ถึงทึนแล้วบ่
เดี๋ยวค่าเลข เดี๋ยวค่าเลขได้หกพัน
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวค่าเลขได้หกพัน
มัน มันได้ห้าหมื่นเลย
อืม
อืมได้ห้าหมื่นบ่
ได้ต๊ดนี่
ได้โต๊ด
ได้ตัว
อ๋อ
ได้แต่เลขโต๊ด
อ๋อแล้วก็สิได้อยู่นิด
บ่ได้เลขเต็ง
ก็ได้น้ำยายนาสองหมื่น
หน่อย
เมื่อได้ได้หลาย
บ่
น้ำนิ่มนี่
บ้านเฮาได้หลายแต่ว่าหงวนผู้เดียวคือเพิ่นถือตรง
อ๋อบ่ แสดงว่าเพิ่นได้ทุนอยู่ดอกเนาะ
น้ำยายอัน
โอ้ได้ละเนาะ
เออได้กำไร
เสียงวน
หาหมื่น
อยู่ดอก
ได้ได้ตัวตัวเต็งหลายก็เพิ่นสิได้หลาย
หักแล้วได้ห้าหมื่น
อืม
สิ่งนั่น
เสียงวนเพิ่นซื้อ
สองโตเขาบ่ให้ว่าซั่นมันว่า
น้ำยายอันสองตัวน้ำยายเทียนได้ห้าตัว
เออ ซื้อหกซื้อสองหกแปดเพิ่นก็เลยว่าเออบ่ได้สองหกแปดสองสองแปดหกได้บ่ว่าซั่น
อืม
ยายเทียน
เออ
ท่านนี้ก็เลยว่าได้
ให้สองตัวให้ห้าตัว
อ๋อ
ก็เลยเอาร้อยห้าสิบคูณห้าสิบ
อ๋อเออ
ก็เพิ่นสิได้หลายเพิ่นได้ถือเลข
มันว่าร้อยคูณห้าสิบมันว่าไปถามมาว่างั้น
ฮะ
ร้อยคูณห้าสิบว่าซั่น
ร้อยห้าสิบคูณห้าสิบอีน่าว่า
บ่ บ่
อืมอีน่าเว้า
บ่ถูกนำแม่นางบัดนี้
ถือน้ำแม่น่าอีน่าบ่ได้เว้า
บ่บ่
เออ
ถามว่าถูกร้อยคูณห้าสิบมันว่า
อืม
เออ
เมียก็ถึกลอตเตอรี่สองใบนี่
ถ้า
บ่
ถ้าหมดถือเท่าใด
งวนน่ะ
อืม
อีน้อยน่ะ
ทั้งหมดถือเท่าใด
โอ้ยให้เขาถูกแน่เนาะ
เดี๋ยวฟังเขาถือ
ให้เขาถือแน่
ให้เขาถูกแน่
จังสั่นไปถือเนาะ
เขาก็ซื้อเบิดหลายที่กันเที่ยเขา
เออ
จังสั่นไปถือ
สิถือ
เออ
มันเฮาซื้อหลายๆมันบ่ถือ
บ่เขาก็บ่ซื้อหลายเดะ แต่แต่กิบมันถูกน่ะมันก็บ่ซื้อเบิดหลายที่สองสาม ร้อยหนึ่ง
ข่อยหาสามที่แรกหั่น
ซื้อตัวเดียวเขาก็ถูก ลูกมันบอก ลูกเขาบอกบักน้อยๆนั่น
ข่อยบ่อยากแตกไปหาร้อย
ผมนี่แหล้วบอกพ่อว่าซั่นเด้
ยายสุกข่อยมักหาซี่พุ่นเด้อหลาย
บ่
อืมคันออกหาซี่ข่อยสิได้หลายอยู่
ห้าสี่อีทิมยังว่าห้าสามอยู่ อันเลขอันนั้นบ้านไชวานนี่ส้มตำก็ได้ห้าสาม ห้าสาม
วาสนาข่อยมาขายลอตเตอรี่
อืม
เขาเจ้าว่าหาสองบ่มีข่อยก็เลยว่า อุ้ยมาให้เบิ่งแหน่เขาเลยว่าบ่ได้เปิดอุ้ยเก้าหาสามนี่ล่ะงามแม่ยังสองใบเอาให้แน่ว่าซั่น พวกบ่อยากแตกไว้ห้าร้อย <laughs> ก็สิว่าว่า มีเงินใบร้อยใบเดียวเนาะสี่ให้บ่ได้เอาสองใบละแม่มันเหลียวหั่น ก้อยลามาแน่
อืม
เก้าหาสามงามเดี๋ยวมาเอาน้ำกันเนี่ย
อืม
เอารถแม่รถมันก็สิปั๊บมันก็จ่ายเงินเลยมันก็เอาเงินไปหาร้อยจ่ายเลยก็เลยปั่นกันคนละครึ่ง
อืม เออ
บัดนี้เขาก็บ่ฮู้จักว่าเขาถือดอก
<laughs> ดวง เออ
มันสิไปมันโทรมาบอกแม่นแม่นเลยว่าแม่ควรคือได้ยินว่าได้อยู่กับนางก้อยคนละใบได้อยู่ไสเดี๋ยวนี้ขอเลยว่าจั่งซี้
อืม
อันอีนางก้อยมันยังโละเหมือนแล้วบ่แม่น บ่แม่นอันนี้ใบลอตเตอรี่แม่เจ้าได้อยู่แล้วคนละใบแม่กับนางก้อยแม่ ข้อยก็เลยไปเบิ่ง
อืม
อือ
<laughs> โอ้ย
ลืมซ้ำอืม
สมบุญวาสนาเด้อเท่านั้นล่ะเนาะ
วาสนา รอนั่นตัว
คันแม่นบ่คืนนี่สิถูกเนาะนอนบ่หลับแล้วข้อยมื้อแลงคือกันโมโหไอ้เดือน
อืม อืม
เออโมโหไอ้เดือนแรง
อืม
โอ้ยมันหยัง
เขาถูกเบิดแหม
อืม
ถูกเบิดเขาอีหมดตู้บุญตู้กองถูกเบิดแหม
อืมถือหมด
อืม
อืม
เออ
เขาคือถือว่าถ้าเจ้าคือว่าถือน้ำเขา
เอ้ามันก็บ่รู้นอนเบิ่งอยู่นั่นก็บ่บอกว่าเลขปู่มา
เอา ข่อยก็ยังว่า
เลขปูใดฮะ
เลขปู่สามหกสี่นั่นแหม
เออมันเว้าอยู่
เราไล่มาบอกใช่
มันเว้าอยู่เมื่อวานนี่
อ้าวเว้าอยู่ไส
เว้าอยู่โรงเรียนพุ่น
แม่นอยู่โรงเรียนเนาะ
เออ แต่ว่ามันจะไปซื้อไสอะมันบ่มีมันก็มาโตเก่า
ปู่มา ปู่บอกสามอันห้าสามแต่พุ่นบ่ แต่มื้อวานนี่บ่
บ่มันแต่มันไปโรงเรียนเมื่อวานมันเว้าอยู่
มื้อเช้านี้ ปู่สามหกสี่น่ะแปดเจ็ด
บ่
เออ
มันปูได้มาอีกบัดนี้
กับปู่สามหกสี่ล่ะไล่มาบอกมื้อเช้านี่ เออห้าสาม
โอ้ยมันคือบ่เว้าสู่เจ้าฟังบัดนี้
ตัวเดียว เอามันบ่บอกข่อยมันไปซื้อนำแม่นามันก็เว้าแต่กับแม่นากับแม่ขวัญ
มันว่าจังซี่ แม่นางนี่ข่อยเบิ่งโพยเอาเมียเบิ่งโพยเอาพี่ลูกพี่เจ้าเบิ่งข่อยก็เลยว่าโพยนี่ยังอยู่นี่
อืม
สิบตัว โพยนี่ยังอยู่ห้าตัวเออสิบห้าตัวเอาหมดเลยมันเลยวางสิ
อืม อืม
เออมันเลยเอาสิบห้าตัวหมดเลย น่าว่าอันกะกะสิขายให้ยี่สิบตัวก็ขายบ่ได้เพราะว่าแขกขายมาแล้วนางเลยเปิดเบิ่งเบิ่ง
แม่จะบ่ไปซื้อเลขนำบ่ก็บ่ว่า
อืม
เออ
มันไปซื้อสว่างนั่นนี่น่ะ
โอ้มันก็เลยสิได้หลายแต่อีมัด
กับอัน นั้น กับหกหกน่ะ
เออ
เออห้าสามกับหกหก
พุ่นน่ะ
ไปซื้อสว่างตัวละแสน
อืม
อืม หกหกมันเอาสองสามแสนบ่
อืม
อืม เลขมา
โอ้หมายความว่ามันเลยได้อันห้าสาม
อืม อืม